สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในรายวิชาสุขศึกษานะครับ กับคุณครู phanulak thaweset หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ระบบอวัยวะที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกาย เรื่องความสำคัญหน้าที่และการดูแลรักษาข้อต่อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ความสำคัญและหน้าที่ของระบบกระดูกและข้อต่อนะครับ ข้อที่1นะครับ ยึดโครงร่างและควบคุมการเคลื่อนไหวโดยมีข้อต่อเป็นตัวเชื่อมกระดูกนะครับ มนุษย์เรานะครับสามารถพับแขนงอแขนได้ สามารถ กำมือได้ สามารถหันซ้ายหันขวาก้มเงยได้ก็เพราะข้อต่อนี่นะครับ ข้อที่2นะครับ กระดูกนะครับเป็นแหล่งเก็บและแจกจ่ายแคลเซียมนะครับสำหรับทำให้เลือดกล้ามเนื้อและไตแข็งแรง และช่วยให้ประสาทส่วนกลางนะครับทำงานได้อย่างปกตินะครับ ข้อที่3นะครับ กระดูกซี่โครงนะครับทำหน้าที่ ป้องกันนะครับ ปกป้องอวัยวะภายในเช่นหัวใจ ปอดตับนะครับ จากการ ถูกกระแทกนะครับ ข้อที่4นะครับ กระดูกสันหลังนะครับ เป็นแกนของร่างกายนะครับ และช่วยในการทรงตัวนะครับ เหมือนในรูปเลยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นการดูแลรักษาข้อต่อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อที่1นะครับ รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะครับ เช่นปลาตัวเล็กนมไข่แดงนะครับ ซึ่งอาหาร ประเภทนี้นะครับจะให้ปริมาณแคลเซียมที่สูงนะครับ เพื่อที่จะนำแคลเซียมนะครับไปบำรุงร่างกายนะครับ ข้อที่2นะครับหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายนะครับ ต้องออกกำลังกายอย่างน้อย3วันนะครับใน1สัปดาห์นะครับ ในการออกแต่ละครั้งนะครับ ใช้เวลาอย่างน้อย30นาทีนะครับ และการเลือกออกกำลังกายต้องเลือกออกกำลังกายให้เหมาะสมแก่ ร่างกายเราด้วยนะครับ ข้อที่3นะครับไม่ยกของหนักจนเกินไปนะครับเพราะการที่เรายกของหนักจนเกินไปนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อหรือ กระดูกสันหลังนะครับได้รับ บาดเจ็บนะครับจะทำให้เราเนี่ย มีอาการปวดหลังอย่างรุนแรงได้นะครับ ข้อที่4นะครับ การยกของขึ้นจากพื้นนะครับเราต้องยกของให้ถูกวิธีนะครับเหมือนอย่างใน รูปเลยนะครับ เราไม่ก้มลงไปหยิบของนะครับให้เราเนี่ยลงไปนั่งแล้วก็ยกของขึ้นมาเหมือนในรูปเลยนะครับเพื่อป้องกัน การบาดเจ็บบริเวณกระดูกสันหลังหรือ ด้านหลังของเรานั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับไม่ปีนป่ายหรือขึ้นไปเล่นบนที่สูงนะครับเพราะอาจตกลงมาทำให้กระดูกหักได้นะครับเหมือนกับในรูปนะครับเป็นเด็กอายุเพียง6 ขวบเท่านั้นนะครับปีนขึ้นไปเล่นบนต้นไม้นะครับ สูงราวๆประมาณ15 เมตรนะครับเหตุเกิดที่ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับถ้าเกิดเราปีนขึ้นไปที่สูงนะครับเราเกิดพลัดตกลงมานะครับอาจจะทำให้เราเนี่ยแขนขาหักได้หรือร้ายแรงกว่านั้นเราอาจจะเสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรปีนป่ายขึ้นไปเล่นบนที่สูงนะครับ ข้อที่6นะครับเมื่อได้รับบาดเจ็บที่กระดูกหรือข้อต่อนะครับต้องให้อวัยวะส่วนนั้นนะครับอยู่นิ่งๆนะครับหรือมีการเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดนะครับ ก่อนทำการ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับและ นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเช่นแขนหักก็ เข้าเฝือกบริเวณแขนนะครับ ขาหักก็เข้าเฝือกที่ขานะครับเคลื่อนไหวบริเวณส่วนนั้นให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อจะได้รักษาได้อย่างถูกวิธีนะครับ สรุปนะครับร่างกายของทุกคนมีโครงกระดูกเป็นตัวกำหนดรูปร่างนะครับโครงกระดูกนะครับถูกยึดด้วยกล้ามเนื้อเอ็นและเนื้อเยื่อสำหรับห่อหุ้มกระดูกนะครับ ซึ่งกระดูกเป็นตัวช่วยให้ร่างกายแข็งแรงเป็นตัวประคับประคองร่างกายและเป็นตัวกำหนดโครงสร้างของร่างกายนะครับหากเราปฏิบัติตนในการดูแลรักษาระบบกระดูกและข้อต่อไม่ดีจะทำให้พัฒนาการของร่างกายนั้นเจริญเติบโตช้าและจะไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกตินะครับและต่อไปเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะครับ การทำแบบฝึกหัดนะครับก็จะทำในหน้าที่ 16 นะครับ เกี่ยวกับ วิธีการดูแลรักษาระบบกระดูกและข้อต่อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เมื่อทำงานเสร็จแล้วนะครับ ให้ นักเรียนนะครับถ่ายรูปนะครับ หน้าแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ เข้าไปสร้างอัลบั้มนะครับ ในไลน์กลุ่มวิชาสุขศึกษานะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ให้ส่งลงไปในกลุ่มนะครับ พร้อมกับตั้งชื่ออัลบั้มเป็นชื่อตัวเองแล้วก็เลขที่ของตัวเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เรื่อง ความสำคัญหน้าที่และการดูแลรักษาระบบข้อต่อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ